จะหั่นเผือกเป็นชิ้นนะคะ ชิ้นประมาณนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องเมนูอาหารบ้านมณีนะคะ วันนี้ก็จะมาทำขนมหวานนะคะ เป็นบวดเผือกค่ะ ดูส่วนผสมเลยนะคะ อันนี้เผือกนะคะ เราหั่นเป็นชิ้น แบบนี้นะคะ แล้วก็เกลือน้ำเปล่า ใบเตยค่ะ น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็กะทิ กะทินี่มีสองส่วนค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะต้มเผือกให้สุกก่อนค่ะ นำเผือกลงไปต้มเลยค่ะ เราก็ต้มประมาณสิบนาทีนะคะ แล้วก็เอาส้อมจิ้มดูนะคะ แบบนี้ก็ใช้ได้ค่ะ ตักพักไว้ปิดไฟนะคะ แล้วเราก็มาตั้งหม้อนะคะ ใส่น้ำกะทิ เกลือ แล้วน้ำตาลปี๊บนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย เราใช้ไฟอ่อนนะคะ บีบีน้ำตาลปี๊บให้ละลาย ช่วงแรกนี้เราจะให้กะทิเดือดนะคะ ตามด้วยใบเตยนะคะ เพิ่มความหอม ก็คนไปเรื่อยๆนะคะ ให้น้ำตาลละลาย แล้วก็ให้น้ำกะทิเดือด หลังจากที่น้ำกะทิเดือดๆนี่นะคะ เราก็จะใส่กะทิที่เหลือ เสร็จแล้วเราก็คนให้ทั่วนะคะ แล้วก็รอน้ำกะทิเดือดอีกครั้งหนึ่ง แต่ครั้งนี้เนี่ยไม่ต้องไม่ต้องเดือดมากนะคะ เอาแค่เดือดขอบขอบหม้อก็พอ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เผือกที่เราต้มสุกแล้วนะคะ คนให้ทั่วแล้วก็ปิดไฟ รอให้น้ำกะทิเย็นก่อนนะคะ ในช่วงนี้เผือกเขาก็จะดูดน้ำกะทิ เวลาเราทานนี้มันก็จะมีความหอมนะคะ หวานมัน ทำง่ายๆนะคะ ใช้เวลาไม่นานเลย เป็นเมนูขนมหวานแบบหวานมันหอมอร่อยนะคะ ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟเลยค่ะ อุ่นๆ รับรองอร่อยค่ะ ลองทำดูนะคะ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเมนูอาหารบ้านมณีด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ